สวัสดีชาว Delta Force ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับ PoppyZaa นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมรอมานานแล้วผมรอคอยมานานแล้วนะ กับ skin ใหม่ skin ของหมอด้วย ผมเนี่ยเล่นหมอบ่อยมาก ซึ่ง Stinger เนี่ยเขามี skin ใหม่มา เป็น skin หมอที่ต้องสุ่มแต่ราคาเนี่ยคุ้มค่าและถูกกว่าของ สอง ตัวที่ผ่านมา นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ Lethal Substance นะครับ เราหาได้ตรงไหนก็จะมีอยู่ด้านขวาบนอันแรกเลย แต่ถ้าหาไม่เจอก็สามารถมากดตรงปุ่มกิจกรรมแล้วก็มาที่ตรงอื่นๆ จะอยู่อันแรกเหมือนกัน บนโทรศัพท์ก็เหมือนกันฮะ จะอยู่ด้านขวาบนเหมือนกัน แต่ถ้ากดขวาบนแล้วหาไม่เจอ ก็สามารถไปตรงที่กิจกรรม แล้วก็ไปที่อื่นๆได้เหมือนกัน เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะไปวาร์ปนะฮะ มันจะเหมือนเป็นหน้าต่าง pop-up ขึ้นมา นี่มันหมอเถื่อนตามตำราของแท้ <laughs> เฮ้ย เราก็ต้องใส่เซตให้ครบสิ อ่า มี เค สี่ หนึ่ง หก ใช่ไหมอ่า ผมจะเล่น เค สี่ หนึ่ง หก เป็นเป็นปืนหลัก นะฮะอันนั้นเนี่ย skin เค สี่ หนึ่ง หก นี่ Lethal ไงแล้วก็มี Desert Eagle ใช่ป่ะ Desert Eagle อยู่ไหนนี่ Desert Eagle นี่ต้องใส่อันนี้ต้องใส่อันนี้ สีทอง โอ้ทอง ปืนทอง โอ้โห ทองอลาม เค สี่ หนึ่ง หก นะนี่นี่คือเซตครับ นี่คือเซตที่ผมได้มา โอ้โหโคตรเท่อะมันหมอเถื่อนชัดๆเลย <laughs> หมอเถื่อนตรงตามตำรา อ่า แล้วเรามาลองเล่นกันดีกว่า โอ้โหโคตร แล้วเป็นภาษาจีนด้วยไง โคตรเท่อะ โอ้โห เนี่ยครับเสื้อกงเสื้อกาวไม่ต้องฮะ <laughs> ไม่ต้องมีแล้วเสื้อกาว โอ้โห เป็นไง แล้วใส่เหรียญตราสีทองนี่แม่งแบบ มันได้จริงเลย พร้อมกับ Battlefield Season หนึ่งไอ้อะ Commander Season หนึ่งมันเขียวเขียวทั้งตัว <laughs> ไปครับลุย มีเหรอ มีนิดนึง มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย มีนิดนึง เออ บอกเลยมาอย่างเท่อย่างนี้ มันต้องมีคนโดนแล้วล่ะ เอา เอาไปกระสุน ควัน วางควันแล้ว เหมือนจะมีไวรอนนะครับ ไวรอน ไวรอนไปไหน ไปไหนครับคุณพี่ ไปไหนครับ นี่ ไปไหนครับ โอ้โห ตะเบะทีหนึ่ง <laughs> อะไรเนี่ย เราไปยังไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เออ ใจเย็นๆ หมอมันเถื่อนนะครับแถวนี้ อย่าท้าประลอง เอ้ย โดน เอาแล้วเกิดตรงนี้ได้อย่างไรฮึโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสแกน โดนสแกน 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 เอา เอาควันไปก่อนทีนึง ไหนไหนอ๋ออยู่นู้นใช่ไหม เขาไม่โผล่มาให้เราอ่ะ เขาเขาอยู่ตรงนี้ก็เต็มเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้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 สักตัวนึงก็ยิงมั่ว แถวนี้แถวนี้แหละเอาเข้ามารับกระสุนทำไมอ่ะ เฮ้ยระวังนะระวังนะเหมือนจะเหมือนจะมีนะตรงนั้นหรือเปล่าตรงนั้นอ้าเปล่าเอาควันไปล่อก่อนโอ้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 
我们兵力还很充足，
เอาเอาฮิวให้เพื่อนฮิวให้เพื่อน
打垮他们。
เวรกรรมแล้วปลาควันติดไม่เป็นไร เออก็ยังเก็บได้อยู่ยังได้อยู่ ชะเง้อมองเมยชายตาไม่ตายไม่ตายอ้าวเพื่อน
忍着点，马上就好。
เพื่อนหลับซะแล้ว เหมือนมีนะเหมือนมีนะมาจากทางนั้นนะโอ้โอ้แต่มาจากทางขวาว่ะ <laughs> อีตรงนี้ตรงนี้ยิงเลย เฮ้ยหมอหมอเออมาได้อย่างนี้สิหมอ หมอเพื่อนรัก เอาเอาวางกระสุนไปเรื่อยๆ แล้วทำไมจุด เอ เรายังยึดไม่ได้วะ เราก็ต้องเข้ามาข้างในหน่อยแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะอ้าวนอนแอบรอยิง ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นซ่อนตัวอยู่ในความมืด
据点 Alpha 已被清空。
นี่เป็นไงเทคนิคการซ่อนตัวอยู่ในควัน โธ่ไม่มีใครรู้ เนียนกิ๊บ เนียนอย่างกระดาษทราย นี่เป็นไง หมอ หมอเถื่อนอือหือพกอะไรมาข้างหลังวะน่ะนั่นมันกล่องยาพาราปะน่ะ หรือว่ายาฉีดกันยุง มาอย่างเร็วครับ เอ ที วี ครับมาโดยไม่สนใจใครครับวิ่งเข้าไป
我方正在进攻据点查理二。
เลี้ยวเข้าไปดิฟทีหนึ่งเออแล้วก็ไม่เข้าไม่เข้าอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเข้ากูตาย เป็นเป้าเบลเลอร์เธอเลยรถคันเบลเลอร์เธอเลย
要做什么就趁现在。
ชุบก่อน
下次注意点，别受伤了。
ปั๊บโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีนะมันมีนะมันมีนะ โอ้ยโซนิกแท็บคอหมอบคลานไปทีเฮ้ยเขาไม่เห็นเรา ไม่เห็นก็แย่แล้ว
据点查。
หมอ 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 มาละ ยิงได้แล้วครับซีสอง
据点查理二是我们的了。
เออ ปืนเราไม่แรงหรอก แล้วยิงไม่แม่นด้วยแหละ มันอยู่ที่ดวงของเงี้ย โอ้โหอย่างเยอะเลยพี่ อย่างเยอะเลยพี่ ทุกคนดูด้านบนด้วยนะครับจอผมหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับเห็นไหมครับว่า เอฟ พี เอส หกสิบ บอกว่า เอฟ พี เอส หกสิบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเด้ออย่าอย่าเห็นนะเห็นนะเห็นนะเราเราเห็นนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีใครชุบกัน
我方正在进攻据点查理
อยู่นี่ไงมันชุบอะไรตรงนี้ไม่หยุดหยุดยิง
一，进攻据点查理二。
หยุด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 อยู่ตรงนั้นแหละหยุดหยุด หยุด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 หมออะไรวะเนี่ย โอ้โหหมอนี่หมอจริงหรือเปล่า หมอแถวไหนวะเนี่ย ลิงเอามีดไปผ่าตัดชาวบ้านเขาเต็มไปทั่วเลย เฮ้ยได้ยินเสียงทางซ้าย นี่ ปืนไม่ต้องมีดไว้ก่อน
据点查理一已被清空。据点查理一。
โอ้โห ชุบก่อนครับตายอะไรกันตรงนี้เยอะแยะเนี่ย อะ ชุบก่อนเลย ศัตรูเหมือนจะเฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่าใช่แล้วเปล่าเราอะเอออยู่ในกองควันหมอกควันนี่มันไงโอ้โหหมอกจางๆและควัน
据点查理二已被清空，继续进攻。
ไปแล้ววิ่งแล้ว
混入烟幕，赶快行动！
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปทางนู้นดีกว่า โอ้โอ้โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันต้องเกิดเดี๋ยวมันต้องเกิด ไอ้บ้าจะยิงทำไมเรา เอ้าไงล่ะ จะรอดักเกิดซะหน่อยอะไรวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วปาควันกันเออมันต้องปาควันเยอะๆครับมองไม่ค่อยเห็นเราก็ต้องปาควันเยอะๆไว้ก่อน
据点 Delta 二。
อ่าผมเห็นศัตรูแล้วนะผมเห็นศัตรูแล้วครับสองตัว ไม่รู้ศัตรูจะเห็นผมหรือเปล่า เฮ้ยผมเห็นนะผมเห็นนะ ผมผมเห็นนะผมเห็น ผมเห็น เออตายด้วยกันไปด้วยกัน อุ้ยข้างหลังเต็มเลยอ่ะ
我们的增援将号过半，
อุ้ยข้างหลังเต็มเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยยังมีเสียงชุบกันด้วยอ่ะอุ้ย
制导导弹已发射。
炮兵齐射，已就绪。
ระวังดีๆนะระวังเอ้ยอะไรเอ่ย
最后的战斗，
อะไรเอ
一鼓作气击垮他们。
่ยอะไรเอ่ยดำๆมองๆอยู่ข้างหลัง
收到，
โป๊ะ
炮兵即将抵达。
นี่มาพร้อมกับไอ้นี่เลยแล้วมีคนวาง
战略地标已部署。
ไอ้นั่นแล้วด้วยผมเลยวางไม่ได้ ถอยก่อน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 
敌人正在进攻据点 Delta 一。
ถอยถอย ลงไหนวะลงดีดีสอง โอ้โคตรไกลเลยพี่ผมไม่ยิงแล้วผมไปดีกว่ามามาฮิวให้ไป
敌人只剩最后一个据点了，
ชุบชุบให้ชุบให้ไป
拿下它！
เหมือนจะมีคนมาทางไหนนะทางนี้นะนี่ไง เดี๋ยว เฮ้ยรถประจำการผมมาแล้ว
制导导弹已发射，
อ่าเรามุ่งหน้าไปดีสองได้ไหมทะลุได้ไหม
打向最后一个区域，胜利就是我们的。
ทะลุได้ป่ะทะลุได้ป่ะเฮ้ยทะลุได้นิดนึงนิดนึงนิดนึงสักนิดนึงนะ <laughs> ว้าว มาแล้วว้าว มาแล้ว เออวางเลยระเบิดควันลงไปยิงยิ
据点标记受到攻击，
ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาตื้อแถวนี้โอ้ลมกระสุนได้อย่างหมดวิด
制导导弹已发射。
เป็นไงชี้เชี่ยวว่า เออเออกระสุนมาจากนั้นเหรอเอาถอยก่อนกด จี โอ้ยเอ้า
据点交叉，一点星空。
เออไก่พิไซลงหน้ารถเลยเอาเด็ก เอาเอาเขาพยายามเขาพยายามเขาพยายามเขามีความพยายามเฮ้ยระเบิดจะมาอีกลูกนึงก็ไปดีกว่า เออยิงจากนั้นเลยยิงจากนั้นเลยอย่าอย่าเอาเอายิงยิงเลเซอร์มาแล้วไงยิงเลเซอร์มาแล้วไง เฮ้ยเลือดรถยังเยอะอยู่แล้วใครมานั่งนั่งที่รถเมื่อกี้
收到，炮击即将抵达，
เออซ่อมอีกทีนึงเป็นไงชนะไปเลย
大获全胜，我们让敌人付出了惨重的代价。
โอ้โห มี skin แล้วยิงเก่งขึ้น <laughs> เป็นไงโอ้โห อย่างแท้ หมอเถื่อนเถื่อนของแท้ ดูดิบเถื่อนเขียว <laughs>